โอเค สวัสดีครับคนดู ก็คือว่า
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
วัน นี้ มากับ
I'm the good boy.
อีเคสายลับ เนี่ยเห็นไหม ไม่พูดมากไม่พูดเยอะปะไปลุยในเกมกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมก็หาฟาร์มของก่อนนะครับทุกคน มึงใครเนี่ย มึงเป็นใคร มึงจะมาเอาปืนกูใช่ไหม โอ้โห มันได้ปืนครับทุกคนแล้วผมไม่ได้ปืนนะ โอ้ยจังหวะนี้ต้องหนีนี่ไงปืน เฮ้ย เอาปืนก่อนนะ นี่ได้ปืนแล้ว มาดิ อยู่ไหน เฮ้ย ยิงไอ้ตัวนั้นก่อน ยิงไอ้ตัวนั้นก่อน ไอ้นั่น เดี๋ยวไอ้นั่นมันเสือกนะ เราต้องยิงก่อนนะ โอ้โห ทุกคน กำลังพากอยู่ดีๆแต่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
ไปได้พร้อม
นั่นก็คือพายุเข้าครับ มีแต่ฝนตกอ่ะ ผมจะไม่ได้พูดแล้วนะ แม่งมีแต่เสียงฟ้าร้องอ่ะ กลัวก็กลัวนะเว้ย แต่ก็อันนี้มันเอาปืนผมยิงใช่ไหมตายไป สวย เหลือ นี่ไงเฮ้ย หลังเข้าเฮีย เจ็บ โอ้โห จังหวะนี้เนี่ย ขอหนีก่อนได้ปะโอ้โห
นะ
แม่งภาพโคตรกระตุกอ่ะทุกคน คือแบบจะภาพมันเข้าจังหวะยังไงไม่รู้อ่ะ จังหวะเนี้ย
จอที่
แต่คือฟ้าก็ร้อง ฝนก็ตก คลิปก็จะทำ คือแบบอะไรอ่ะในชีวิตเนี่ย โคตรอึอ่างระบังกระดังตึงเลย อะไรก็ไม่รู้ ไอ้เนี่ย โดนแน่ เฮ้ย ตาย แอบทำไมตรงเนี้ย
ตัวนี้ตัวนึง
แอบทำไมน้อง ตายไปนะเฮ้ย เก็บเสียงสอง เฮ้ย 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 ถูกก้อน สวย ทุกคนละ มันอยู่ไหนอะโอ้โห มันเล่นเนิน มันเล่นมุมบักนี่ว่ะ ใครจะไปยิงมันได้ ไม่วัดนะครับ เดี๋ยวตาย ไม่วัดไม่วัด
ตอนนี้ตายเลย
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เป้ามันไม่ล็อกเนี่ย มันเล่นมุมบัก ไม่ไหวอย่างเงี้ยโอ้ย ตีใหม่มาโอ้ย ไอ้ขับรถหนี ขับรถหนีเอ้ย จะเอายังไงกันดี เฮ้ย ไอ้นี่ตาย ตบ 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 โอ้โห เรียบร้อย ตาย โอ้ย ดาวหนึ่ง อยู่ไหน เฮ้ย ในบ้าน ในบ้าน ไอ้นี่มันไม่เห็นผม แล้วผมก็ จะ รอให้มันวิ่งมา นี่ตาย ตาย ตาย นี่ตาย โอเค เคสลับจัดไปละ 3-4 คิว 3 คิวละ สวย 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 เคสลับโอ้ย โดนตุ๋ย เอ้ย เคสลับโดนตุ๋ย โอ้โห ทุกคน โดนตุ๋ยเฉย ตายนะครับ เคสลับนั่นแหละตาย แต่ก็ถ้าใครเห็นก็ทักทายกันได้นะครับ ถ้าใครเจอผมนะในแรงนะ
ไม่ได้ปึ๊บ
ชื่อเกมมันจะเขียนว่า EK สายลับนะครับ โอเค แล้วก็มีหมายอะไร หมายงงๆอ่ะ หมายตะขอ หมายตะขอนะ ประมาณนี้แหละ อ๋อ เฮ้ย ฟ้าร้องมากเลยทุกคน ผมพูดแค่นี้นะครับ ดูในเกมกันเลยดีกว่า เพราะว่า ฝนตกฟ้าร้อง ผมพูดแค่นี้ เดี๋ยวฟ้าจะผ่าเอา โอเค ไปดูในเกมกันเลย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพราะว่าผมไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยทุกวันเนี้ย คือแบบโทรศัพท์ก็แม่งค้างเลย ตัดต่อก็ยากชิบหาย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยภาพกระตุกชิบหายเลย
มีคน โอ้ย ขึ้นไฟมัน แม่งเพื่อนไปช่วยกัน รอมันขึ้นมาข้างบนได้ เออมันอยู่ทางนานแล้ว ตบก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยต้องเกินใหม่ไป ข้างบนน่ะ เดี๋ยว โอ้มีปืนก็บอกเฮ้ย ตายแล้ว แม่ง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โอ้ยมึงยาว นะดักอยู่ มัก
ไปตรงนั้น
ยิงมาดู ສວຍ ມາເດີ. ເອີ ກິນ ກິນ. ໂອ້ ຍາກ. ອ້ອມຄົວເວີຍ. ມີ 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 ແລ່ນເຂົ້າມາແລ້ວ ມັນແລ່ນເຂົ້າມາແລ້ວ. ຢ່າງນີ້ມັນ ເອີ ກິນ ກິນ. ຕູ້ເກີດໃໝ່ເດີ ຕັ້ງນາ ຕັ້ງຕູ້ ຍັງວ່າ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
แป๊บนึง ถูกแล้ว เก็บได้ไป เดี๋ยว
Team Wipeout.